จับได้แล้วครับแป้งนาโหนดนะครับหลังจากหลบหนีอยู่นานหลายหน่วยงานยืนยันตรงกันนะครับว่าจับได้ที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซียครับโดยวันพรุ่งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะไปรับตัวด้วยตนเองครับ
มีการเปิดเผยถึงเบื้องหลังการจับกุมออกมานะคะและกว่า 7 เดือนที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลแป้งนาโหนดหนีไปไกลถึงอินโดนีเซียค่ะทำทีพูดไม่ได้ใช้พาสปอร์ตปลอมและอยู่ระหว่างขยายผลว่ามีใครให้การช่วยเหลือบ้างหรือไม่
Bahasa Indonesia? Hah? Bisa? Orang Aceh kan? Orang Aceh? Orang Aceh atau orang mana?
Maknya mana? Telepon pemilik.
นายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโหนดผู้ต้องหาคดีสำคัญที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชถูกทางการอินโดนีเซียจับกุมได้ที่เกาะบาหลีค่ะในคลิปตำรวจอินโดนีเซียถามว่าเป็นคนอาเจะใช่ไหมในแป้งไม่ตอบนะคะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าในแป้งปลอมพาสปอร์ตเป็นคนจังหวัดอาเจะอยู่ในประเทศอินโดนีเซียอย่างระมัดระวังและเมื่อถูกตรวจค้นก็มักทำทีเป็นคนพูดไม่ได้อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่ ในแป้งถูกจับกุมเมื่อเช้าค่ะและทางการอินโดนีเซียก็ได้วิดีโอคอลให้พันตำรวจเอกทวีสอบปากคำด้วยตัวเองซึ่งในแป้งยอมรับว่าจนมุม
แต่ได้คุยกับแป้งด้วยตัวเองแล้ว
เขาได้พูดอะไรไหมคะรัฐมนตรี
เขาได้พูดอะไรไหมคะ
เขา ก็ ยอมรับ ว่า เขาจนมุมแล้วนะครับ แล้วก็เพียงเราก็บอกว่าเราขอให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ยอมรับ
รับรองเรื่องความปลอดภัยครับนะ
เขายัง
แสดงว่าเจ้าตัวเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่า
เขาไม่เคยเตรียมตัวว่าถูกจับได้เพราะเขาคิดว่าเขา
รู้ตัวว่า แต่เขา
เป็นยุคที่เขาปลอดภัยที่สุด เขาก็เลยไปเที่ยวไง ถ้าเขาไม่ปลอดภัยที่สุดเขาจะอยู่แต่ในห้องนะครับ
เจ้าตัวคือไปเที่ยว
เพราะอะไรถึงคิดว่ายุคที่ปลอดภัยที่สุด
ไปเที่ยวที่บาหลี
ก่อน
แล้วก็ไปทะเลาะกับ ที่เราพบก็ไปทะเลาะกับผู้หญิง ของคนอินโด แล้วก็ทำร้ายร่างกาย จึงเป็นที่มา
ถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ชัดนะครับว่านายแป้งหลบหนีออกจากประเทศไทยในช่องทางไหนครับแต่เจ้าหน้าที่สนธิกำลังไล่ล่าบริเวณเทือกเขาบรรทัดซึ่งจุดนั้นเป็นรอยต่อจังหวัดพัทลุงแล้วก็จังหวัดตรังนะครับ จึงสืบสวนแล้วก็พบว่านายแป้งหลบหนีไปอยู่เมืองเมดันที่ประเทศอินโดนีเซียครับมีคอนโดมิเนียมอยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ถูกจับกุมขณะไปเที่ยวที่เกาะบาหลี ทางการอินโดนีเซียจะนำตัวมาที่กรุงจาการ์ตา และพันตำรวจเอกทวีจะเดินทางไปรับตัวด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้ครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นการทำเรื่องขอส่งตัวนะคะโดยพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากองการต่างประเทศประสานงานกับทางตำรวจอินโดนีเซียแล้วเพราะมีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกับทางประเทศไทยตามหมายจับของตำรวจสากลค่ะในข้อหาต่อสู้ขัดขวางและหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ก็เรียนอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวรอให้มีการยืนยันจากทางการอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้เรียกทางกองการต่างประเทศมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะเกิดกระบวนการการประสานงานและวิธีปฏิบัตินะครับ เนื่องจากว่าแป้งนาโนดเนี่ยทางกองการต่างประเทศสำนักงานชาตินะครับ ได้ออก Red Notice หมายแดงไว้นะครับ แล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานของกองการต่างประเทศกับทางตำรวจอินโดนีเซีย
อินโดนีเซียกับไทยมี
ครับ
MOU หรือว่า สนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนไหม
เป็นสมาชิกอยู่ในองค์การอินเตอร์โพลด้วยกันครับด้วยกัน ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างประสานงานในเรื่องของการปฏิบัติ แล้วก็การส่งตัวครับ อยู่ระหว่างการประสานงานครับ
การส่งตัวเนี่ย
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียืนยันก่อนจะขึ้นไปประชุมกตร.นะครับบอกว่าได้รับรายงานว่านายแป้งถูกจับกุมแล้วก็มีคลิปภาพขณะจับกุมยืนยันครับ
ครับ
เดี๋ยวรัฐมนตรียุติธรรมเป็นคนตอบตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
มีรูปแล้วเห็นรูปแล้วจับได้แล้วเรียบร้อยที่บาหลีเมื่อเช้าครับ
อ่าฮะจับ
เมื่อเช้า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าการจับกุมในแป้งนั้นอาจจะได้ตัวเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดด้วยหรือไม่ รวมไปถึงสอบสวนขยายผลว่ามีตำรวจช่วยเหลือให้หลบหนีด้วยหรือไม่ค่ะ
มาดูเบื้องหลังการจับแป้งนาโหนดนะครับท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีหนึ่งคดีสำคัญในพื้นที่ภาคใต้นะครับเป็นคดีอุ้มเรียกค่าไถ่ชาวอินโดนีเซีย3คนครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ยตำรวจจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องได้ทั้งหมดนะครับในช่วงเดือน กลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งมีผู้ต้องหาอย่างน้อย2คนที่มีความเชื่อมโยงกับนายแป้งนาโหนด คนแรกเป็นลูกน้องครับส่วนอีกคนเป็นญาตินะครับคนที่เป็นญาติเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ในสังกัดตำรวจภูธรภาค 9 จะเป็นไปได้หรือไม่ครับว่าทั้งสองคดีนี้มีความเกี่ยวข้องกัน นี่เป็นภาพเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อตำรวจช่วยเหลือชาวอินโดนีเซีย 3 คนที่ถูกลูกน้องของนายแป้งจับมาขังซ้อมทรมานแล้วก็เรียกค่าไถ่ครับตำรวจเข้าช่วยเหลือนะครับ ช่วยจากบ้านพักหลังหนึ่งหลังจากได้รับแจ้งจากสถานกงสุลอินโดนีเซียจังหวัดสงขลา ต้นเรื่องเนี่ยมีชายคนไทยครับไปรับชายชาวอินโดนีเซียและเพื่อนรวม3คนจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจากนั้นนำตัวมาขังที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลท่าแคอำเภอเมืองพัทลุงนะครับ ชายคนไทยซ้อมทรมานผู้เสียหายครับแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งคลิปให้กับน้องสาวผู้เสียหายที่ประเทศอินโดนีเซียเรียกค่าไถ่ 2,300,000 บาทแต่ญาติส่งเงินให้แค่ 800,000 บาทครับก่อนจะเข้าร้องเรียนขอความช่วยเหลือผ่านสถานทูตอินโดนีเซียนะครับ ระหว่างช่วยเหลือผู้เสียหายตำรวจจับชายคนไทยที่อยู่ในที่เกิดเหตุได้คนหนึ่งครับก็คือนายวีรศักดิ์ทองอุบลหรือปานพบว่าคนนี้เป็นลูกน้องของแป้งนาโหนดครับ
ต่อมาตำรวจขอหมายศาลเข้าไปตรวจค้นบ้านพักอีก2แห่งค่ะบ้านหลังแรกอยู่ในอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเป็นบ้านของเครือญาติแป้งนาโหนด บ้านหลังที่2ตรงนี้เป็นบ้านพักของดาบตำรวจเพลินพิษสังกัดสำนักงานตำรวจภูธรภาค 9และเป็นเครือญาติของแป้งนาโหนดด้วย จุดเชื่อมโยงคดีนี้กับคดีการหลบหนีของแป้งนาโหนดจึงถูกนำมาปะติดปะต่อกันเป็นจิ๊กซอว์เดียวกันมีรายงานว่าดาบตำรวจเพลินพิษถูกสอบสวนจนกระทั่งอาจจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่างว่าคดีเรียกค่าไถ่ชาวอินโดนีเซียมีการแบ่งหน้าที่แบ่งงานกันทำค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากจุดนี้ตำรวจก็เลยแกะรอยบุคคลที่เดินทางไปพบในแป้งครับแล้วก็ขยายผลสู่การจับกุมที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับการลักพาตัวชายชาวอินโดนีเซียแล้วก็เรียกค่าไถ่เป็นไปได้หรือไม่ที่มีการส่งเงินไปให้ในแป้งและนี่อาจจะเป็นเบาะแสสำคัญครับที่นำไปสู่การจับกุมในแป้งหรือไม่
ถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชมจะมีข้อสังเกตถึงพฤติการบางอย่างของแป้งนาโหนดหลังจากหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลที่ดูเหมือนว่าจะไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะทั้งการหลบหนีรวมไปถึงการอัดคลิปตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมค่ะ คลิปที่ในแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเมื่อคืนวันที่ 22 ตุลาคมปีที่แล้วโดยไม่มีเครื่องพันธนาการเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะเมื่อผู้ต้องขังที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลหลบหนีออกไปอย่างง่ายดาย และทราบภายหลังว่ามีการวางแผนกันล่วงหน้าทั้งการใช้โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ตัดเครื่องพันธนาการและบุคคลที่เข้ามาช่วยเหลือในการหลบหนีค่ะ เพลิงพักเทือกเขาบรรทัดเป็นครั้งแรกที่มีรายงานว่าพบตัวในแป้งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะปฏิบัติการค้นหาทำให้เจ้าหน้าที่เกิดการยิงปะทะกับกลุ่มของในแป้งแต่ว่าในแป้งก็ยังหลบหนีต่อไปได้ และมีข้อมูลว่าสุนัขที่อยู่บริเวณนั้นที่ถูกเรียกว่าไอ้หมีเห่าส่งเสียงดังก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปทำให้ในแป้งไหวตัวทัน ซึ่งการติดตามตัวในแป้งในช่วงนั้นก็ใช้เวลานานนับเดือนค่ะใช้ทรัพยากรมหาศาลทั้งตำรวจทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ว่าสุดท้ายก็ยังไม่พบตัวค่ะ
ร่วงยุติธรรมมัน ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริง ช่วยให้อัยการ จ่า ประธานปอ ไปดำเนินคดีแล้วผมจะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ ได้ไปอยู่กันในนู้นผมก็ได้ไปมอบตัว ดำเนินการตามกฎหมาย ก็ให้พี่น้องชาวไทยได้ รับทราบกันว่าเนี่ยกฎหมายไทยมันเป็นแบบนี้นะครับ
วันที่ 24 พฤศจิกายนปีที่แล้วครับเป็นครั้งแรกนะครับที่สังคมได้เห็นหน้าของนายแป้งหลังการหลบหนีผ่านคลิปวิดีโอครับซึ่งตัวเขาตั้งคำถามถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็พาดพิงไปยังบุคคลในกระบวนการยุติธรรมครับกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม หลังจากนั้นก็ยังมีการปล่อยคลิปที่2ออกมานะครับเป็นการพาดพิงบุคคลในกระบวนการยุติธรรมตามมาด้วย จากนั้นข่าวการติดตามตัวผู้ต้องขังคนนี้ก็หายไปจากหน้าสื่อครับนับตั้งแต่วันหลบหนีในเดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 7 เดือนที่ตำรวจตามจับกุมได้สำเร็จแต่การหลบหนีของนายแป้งก็ยังเป็นคำถามใหญ่ของกระบวนการยุติธรรมไทยครับ